อ่ะทำไมอยู่เราพร้อมกันคลิปสุดท้ายอ่ะ
ลูกฉันเอง
งั้นแสดงว่านี่คือวางยามาโดยตลอดทั้งวันนี้นะที่อัดมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามาอยู่กับ Stray Kids นะครับผม Stray Kids ก็กลับมาแล้วนะ
เสียงเธอ
กัดลิ้นตัวเอง
คือจะสารภาพก่อนว่า ก่อนหน้านี้เราทำ React ตัว MV ที่เป็น Title Track ของอัลบั้มใหม่
เออ 143
MAXIDENT ใช่ป่ะ Case 143 แล้วจริงๆอ่ะเราทำ go through เพลงในอัลบั้มทั้งหมด
ทั้งหมด
แต่ YouTube ไม่รักเรา
เอาถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวส่งพิมพ์อีเมลไว้ข้างล่างแล้วก็แชร์ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้น
YouTube ไม่รัก
Google Drive
เอาไปลง
เรา
ไว้
ไว้นี่ดิเฟซบุ๊ก
ไม่รู้ลงไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
เออ
หรอ
น่าจะเดี๋ยวลองไปเช็ค
YouTube ไม่รักเราเราก็เลยไม่ได้ฟังแต่เนี่ย
นะ
ตอนเนี้ยณวันที่เราอัดอะน้องปล่อย B-side track มาแล้วทั้งหมด
อีก 3
3 MV เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันทีเดียวเลยรวบยอดยาวๆอ่ะเราก็แยกภาษา
ก็คือเปิดพร้อมกัน 3 MV พร้อมกัน 3 ตอน อ่ะไปเพลงแรกคือ
เป็นเล่นหม้อ Superboard
<coughs> ไปสิ
Superboard
เมื่อกี้มันเคี้ยวมันกัดลิ้นตัวเอง
เห็นไหม
โอ้ยเรา Super Board มันก็เหมือนไอตัวบอร์ดเล่นใช่ไหม
อืมใช่ ความแบบพังล็อกอะ
main คนที่หนึ่ง คนที่สอง
อืม
คนที่สามก็คือทั้งวง
ก็คือทั้งวง
โอเค
จบจบไปเถอะ
นี่ไง
จิ้มเมนไม่ได้ไม่ต้องจิ้มเหนื่อย
โอ้ยคิดถึงยีบอร์ดนิ้วเลยอ่ะอยากเล่นเลยอ่ะตอนเด็กตอนเด็กชอบ
Fingerboard
ยังมีขายอยู่ปะเนี่ย
เล่นมาก
นี่
มี
อ่า
ทุกคนพยายามตามหากันมากว่าใครคือมือกลองที่ใส่หน้ากาก
ก็อาจจะเป็น
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าใครคือมือ
ก็ยังไม่รู้คำตอบใช่ไหม
trainee คนใหม่ไงที่เตรียมตัวเดย์
กลองที่ใส่หน้ากาก
ขอร้อง แล้วก็เราชอบ setting นี้อะ
แบบ punk rock นะวงแบบวงพัง
อืม เราชอบห้องซ้อมเมื่อกี้
อันนี้มีความเป็นแบบ เป็น man cave อ่ะเป็น
อืม
basement เป็น playground ของเด็กเด็กเด็กผู้ชายที่แบบเราจะมีตู้เกมเราจะมีแบบมีที่ที่แบบ
จริง ชอบมากเลย
ตั้งวงดนตรีกันแบบเด็กฝรั่งอ่ะ
เราชอบมากเลย คือเราอะมีความฝันว่าอยากตั้งห้องซ้อม
อืม
แบบนั้น เราชอบมาก เป็นเด็กชอบดนตรีอะเนาะ
Superboard อ่ะ
นึกถึงมัธยมเลยอ่
อ่ะ อ่ะ
มันเป็น
ะ
อ่ะอ่ะ
อันเนี้ยเป็นวายแบบ
อ่ะเย่เย่
เด็กกันบอย
เย่เย่ อ่ะ
อ๋อ
Superboard
นึกถึงตอนมัธยมเลยแบบซ้อมดนตรีกับเพื่อนดนตรี แล้วก็ไปนอนเล่นบ้านเพื่อน
<laughs> เป็นแบบนี้เลยฮะ
เออ
อุ้ยจบแล้วกำลังโยก
จบแล้ว Super Board
คืออาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบ
เดิน
basement ขนาดนี้แต่ว่าแบบก็คือห้องมันแล้วก็เพื่อนๆก็อัดๆกันอยู่แล้วก็นอน เกลือกกลิ้ง
อ่ะเพลงแรกเป็นไงบ้าง
ฉันชอบอยู่แล้ว
เราชอบ
ฉันเคยพูดไปตั้งแต่ฉัน go through ทั้งอัลบั้มแล้วแต่เพลงต่อไปนี่คือเพลง
ใช่
ไม่แต่โกดูไม่ได้
ที่ฉันชอบที่สุด เพลงที่ฉันชอบที่สุดคือเพลงนี้ชิคเคียว
อะไรนะ ใช่เธอชอบเพลงนี้
ใช่
อืม
ชิคเคียว
เออก็เพลงเมื่อกี้เนาะ Super Board เพลงนี้เป็น B-side อีก track หนึ่งที่ปล่อยมาเป็นเพลงที่สามชื่อว่า Chill
ฉันชอบที่สุด ฉันชอบที่สุดฉันชอบมากกว่าเคนวันโฟที
<laughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่น้องฮานแต่ง ถ้าขึ้นชื่อว่าน้องฮานแต่งแล้วนั้นขมเหลือเกิน
เอาแบม อย่าว่าน้องวีเวอร์
ขมเก่งมากพูด แต่งเพลงอกหักยังไงให้เหมือนคนอกหักมาแล้ว8 ล้านครั้ง
รออีกแล้ว
โอ้ย
ก็คือ set up เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะแต่จะบอ
ฉันชอบฉัน
อืม
กว่ากิมมิค
อยากไป
โอ้ยชอบแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ
ในเนี้ย ใช่ costume กับหน้าผมเซตนี้สวยมาก
เออ เนี่ยดูพี่ฮันโอ้
จะบอกว่ารูปในเนี้ย บางรูปเป็นฝีมือวาดของมาร์ตินเอง
หรอ
ผู้กำกับขอให้น้องวาดน้องก็เลยวาดมาให้
รูปนี้ดีมากดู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 
แล้วก็มา exhibit ในนี้ อะไร
ที่ดูรูปกัน
หนึ่งอย่างที่ทำให้เราอ่ะอยากไปอยู่ต่างประเทศเลยนะ คือมี
พิพิธภัณฑ์
museum
exhibition museum art อะไรพวกนี้ให้ดูเยอะมาก
อืม
อืม
เราชอบ
ทุกคนดูผอมลงหมดปะเนี่ย อืม
เออ
ดูซูบลงนิดนึง
ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะอะ
เมื่อกี้นึกถึงไอ้นี่เหมือนกันนะ Beauty and the Beast
อันนั้นใช่ปะแต่จริงๆแล้วคือเขาจะพยายามแบบ
เก็บ
ดับไฟอ่ะ
อ๋อดับอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
คือ ชิลชิลในเนี้ยคือไม่ใช่แค่มาอยู่ชิลกันคือชิลก็คือ อยู่กันถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นไฟก็เลิกอยู่ด้วยกันเถอะ
อ๋อ
เออถ้าอยู่ด้วยกันแล้วแบบเป็นไฟเผากันก็เลิกอยู่ด้วยกันเถอะ
อ๋อเพราะเราเป็นคนไทยด้วยแหละ มันเป็นคำว่าดอกไม้ไฟ
<laughs>
แล้วดอกไม้อ่ะแล้วก็ <laughs> เออขอโทษนะ ขอโทษ ฉันไทยไปหน่อย
เขาเขาพยายามจะหยุด process ในการออกซิไดซ์มัน
เข้าใจเข้าใจออกซิไดซ์ อยากเพี้ยนหอม
อืมแต่ MV นี้แบบหน้าผมเสื้อผ้าดี
อืม ดี
เป็นลูกคุณ
ถูก
เป็นลูกคุณแหละไม่ใช่ลูกเธอหลอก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  โทษทีนะ เฮ้ย ไอ้ ความใฝ่ฝันฉันก็คืออยากขับรถแบบเนี้ย
โฟกลิฟต์มานะ
เออ
เป็นคนที่ใส่สูทแล้วแบบดีงามมาก
มาก
body เขาสวยด้วยแหละ
จริง
อยาก body สวยแบบนี้จังจัง จ้างเทรนเนอร์เลย เราเล่น <laughs> หยุดกัด
ไม่เอาจริง
มันจ้างจริงเราจะไม่ไปกล้าเล่นเราจะไม่กล้าไปเรากลัวตาย
จริง
อืม
เพราะแต่เราก็อยากไป รู้สึกว่าต้องรักษาแหละ ต้องบิว ไดไอ
แบบหายไปเลยนะหายไปจากชีวิตฉันหายไปจากความทรงจำฉัน ชิลก็คือ cool down your frustration ไม่ได้แบบ
ดีเห็นไหม
ดีดีเพลงนี้ดีมากว่ะ
เลิศ แล้วเพลงนี้ดีฉันชอบ
อืม
<laughs> โอเค
ชอบจริง
เหมือนกรีดกรีดตั้งแต่รีวิวครั้งแรก
ใช่ชอบเพลงนี้ทั้งบีททั้งความหมายอะไร
อืม
I love
จริงแต่
แต่ว่า เออจะเลยขอโทษความหมายดี
ความหมายดีบอกแล้วน้องฮันแต่งถ้าน้องฮันแต่งก็คือ ขม <laughs> ขมจ้ะอกหักจ้ะอ่ะเพลงสุดท้ายของ
อืม
B-side ที่มี MV ก็คือ Give Me Your TMI
ย่อมาจากอะไรทีมไหม
Too much information
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบอยากเสือกชีวิตเธออะ
เออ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 
เอออยากเผือกชีวิตเธอ อืม
เออว่ะกูก็รู้กูรู้ตัวย่อนี้อยู่แล้วด้วยซ้ำ
<laughs>
แบบ FYI
จริงๆชอบเพลงนี้ กับ track ที่เป็นแบบ sub unit track
อืม แต่누구예요
ซู เป็นเพลงแบบเพลงอนิเมะอะแบบซาว
อืม My Hero Academy มาก
อืม อันนี้คือ reference เป็น Kingsman
เฮ้ย อยากไปบาร์ลับคิงแมนมาก ขอโทษนะ ที่ฉัน reference อะไรแบบนั้นแล้วแบบ
เก๋ปะ
ความอยากมันขึ้นมาเออ โอ้ย คือชอบอะไรแบบนี้
นะ เป็นเพลงแบบเพลงซูเปอร์ฮีโร่เพลงแบบเพลงอนิเมะอะ
คือตอนเปิดมา อาจจะไม่ใช่ type เราเท่าไหร่
แต่ตอนที่แบบ verse เนี้ย
เออ เห็นอะไรแบบนี้แล้วขอโทษนะ เราฝันเกี่ยวอะไรแบบนี้บ่อยมากอะ
ชีวิตเราชอบต้อง action ตลอด
เออ เราฝัน action ตลอดเลยเว้ยถ้าเกิดฝันอะ
ก็คือเป็นเพลงจีบสาว
What
Give me your TMI คือฉันอยากจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอจีบสาวจ้า
เออ เป็นสายลับท่านหนึ่งเหรอเป็นนาตาชาโรมานอฟเหรอ
ขโมยหัวใจไง
เออเพลงจีบสาว
เท่ว่ะ MV อะโคตรเท่แม่ง
นิ้วหายเข้าไปในแก้มเลยนะ
ขอร้อง จริง อยากจิ้มบ้าง
กระทะว่าเมื่อกี้เหรอ
อืม
ผับ เล่นเล่น PUBG เยอะไปเหมือนกันนะเราอะ PUBG Free Fire อะ
กระทะกันเลอะเขียงเขิงเว้ย
ลุคนี้ดีจัง
อันไหน
เมื่อกี้ ลืมชื่อ
ซึงมินเหรอ
จำชื่อมาได้เด้
เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งอะ
จริง
เหมือนดูหนังสายลับเรื่องหนึ่งอะ
ข้างในเป็นแครอท
ไม่ใช่
อยากรู้ด้วย ข้างในมีอะไร
Give me your TMI คือกูก็อยากเผือกด้วยเหมือนกัน
จริงขอด้วยได้ไหม
ไอ
ขออนุญาตเผือกด้วยได้ไหม
ขอกินเผือกเผาด้วยได้ไหม
อืม
จบไปแล้วสามตัว
ใช่เรา
ด
ดูหมดีแล้วทุกตัวสี่ตัวของ Stray Kids เนาะ
อืมใช่
ฉันได้ดูสามเอง
โอ้โอ้
โอ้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 
โอ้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 
ฉันได้ดูแค่สามเอง
เธออยากเดี๋ยวฉันค่อยพาเธอไปดูนะอีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวฉันกลับไปดูที่บ้านก็ได้
เออ
เพราะวันที่เขาอ่านกันฉันไม่ว่าง ฉันอยู่คอนเสิร์ตกัน
ฉันเกลียด anyway ก็เป็นไงบ้างสามตัว
ชอบอันกลางที่สุด
สี่อันก็คือไม่ซ้ำกันสักอัน hello
จริงคนละแนว
เราชอบเพลงชิล
อืม
อืม
เราชอบ MV เพลงสุดท้าย
MVTMI Give Me Your TMI
อ่าโอเคมันดูนั่นกว่า
อันนี้ชอบ
ไม่ใช่อะไรนะ
มัน relate กับความฝันฉันดี
เออ เราเอ้ยเราฝันอะไรแบบนี้บ่อยแบบ
ไม่เพราะว่า
วิ่งหนีกระสุนวิ่งหลบกระสุนแบบ ลานจอดรถอะวิ่งหลบมุมแล้วแบบคนไล่เข้า
ดูหนังแบบนี้เยอะไปวะเนี่ย
มีช็อตเออ
เออ
ชอบ
คือนี่ชอบ MV ตัว Give Me Your TMI ส่วนเพลงที่ไม่ใช่ Title Track ก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน เออ
เออ
แล้วก็พอรู้สึกว่า beat มันแบบสนุกอะ
ฉันชอบชิล
แล้วคือส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่อง Kingsman ด้วยไงพอเห็น
อ่า อ่า
teaser นี้ก็แบบ
get
เขาจะ
ว้าวอย่างนี้เลยเออประมาณนั้นก็ฝากน้องๆไว้ด้วย
เออ I see ใช่เจอกัน
มา
ใช่
หน้าคอน
ม่า มาม่าใช่
หมูสับ
ฉันสัญญาว่าฉันจะหาบัตรไปให้ได้
เจอกันหน้าคอนเท่านั้น
เนาะ รอบไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
มีอยู่สองรอบค่ะเหมือนมีให้เลือกเยอะมีอยู่สองรอบ
ใช่แต่หมายถึงว่าเราจะได้รอบไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงไง
มันจะได้รอบไหนใช่ไหม
อ๋อเออ
อืม
เดี๋ยววันนั้นจะแต่งตัวเป็นแครอท
ทำไมเราต้องเป็นแครอท
เป็นพระสงฆ์เหรอ
จะได้เห็นเขาจะได้เห็นเราง่ายๆที่มันจะวิ่ง
เป็นพระสงฆ์
โอ้เจ็บ
เป็นแครอทเป็นพระสงฆ์อะไร
เป็นฉันนะบักทอง
หยุดบูบี้
เป็นแครอท
อ่ะไอ้นี่เจอกันแน่นอนครับหน้าคอนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงนี้เขาน่าจะไม่มีอะไรออกมาใหม่แล้วป่ะ
ฝากหวีด้วยนะฉันไม่ได้ไป
หมายถึงอาจจะผลงานอะ
เอ่อ แม่
ฉัน
จริงๆเขามีไปออกรายการเยอะมากเลยในช่วงที่อยู่ในโปรโมทอะไรเงี้ย
ออกรายการแต่หมายถึงมีผลงานเพลงไม่น่าจะมีก่อนแล้วเนาะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงคอนแล้วอะ
อ่ะใช่เป็นช่วงคอนแต่คิดว่าเราคิดว่าส่วนตัวคิดว่าน้องน่าจะทำสต็อกเพลงไปเยอะมากแล้วเหมือนมีใน
น่าจะ
fansign หรืออะไรไม่รู้เราอ่านเห็นผ่านๆใน Twitter มีน้อง spoil มาว่าเดี๋ยวรอรอจะมีซิงเกิลหรือมีอัลบั้มเพิ่มตอนแบบปลายปีด้วยหรือเปล่าหรือต้นปีหน้าอะไรเงี้ยเห็น
อืม
อาจจะต้นปีหรือเปล่า
แวบๆเห็นแวบๆใน
ไวเหมือนกันนะ
เพราะปลาย
Twitter
อืม
ปีก็คือใกล้แล้ว
ก็เลย แต่ว่าไม่ได้ทรีราชาก็คือทำเพลงเล่น
อ่ะถูก
ถี่ยิบไม่หยุด
ใช่ก็มันอาชีพเขาอะเนาะ
อืม โอ้
ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่
เออ
นักดนตรีเขาก็จะทำเพลงสต็อกไว้แหละ
ใช
ใช่อยู่แล้ว
แล้วก็
่
ค่อยเอามาเลือกแบบเพลงนี้เหมาะกับบ้านนี้แบบเอามาเข้าบ้างแบบเออ
อะไรอย่างนั้นเพราะคิดว่าน้องน่าจะมีสต็อกอยู่ใน
อื ม
Give me your TMI เอา list ที่หมดที่มีออกมา <laughs> ปล้นจี้น้องกันเลยทีเดียว
ก็ แบ็คพิงยังทำเพลงรายการเดียวเลย
2 ปีเนาะเออ
อืม ตามนั้นแหละ
ว่าไปได้ ก็ anyway ฝากเชียร์น้องด้วย นี่
ใช่ฝาก
ก็ nominate มามากเหมือนกันนะคะ กดใครยังไม่โหวตโหวตโหวตเดี๋ยวนี้โหวตเดี๋ยวนี้นะเอ่อก็นั่นแหละฝากน้องไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าคอน
แน่นอน
ฝากหวีดด้วยนะ
บาย
ฉันเป็นคนจนฉัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ฉันเป็นคนจนอยู่ช่วงนี้
ผมไปมาสามคนแล้ว
เออ กูยังไม่ได้ไปสักคอนเลยนะ
ก็